พลังงานทดแทนหรืออาจเรียกได้ว่าพลังงานหมุนเวียน คือพลังงานที่มีอยู่ตามธรรมชาติและสามารถนำมาใช้ทดแทนพลังงานเดิมได้อย่างไม่จำกัด โดยพลังงานที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันส่วนใหญ่จะเป็นพลังงานที่ได้จากฟอสซิลเป็นจำนวนมาก ได้แก่ ถ่านหิน ปิโตรเลียม และแก๊สธรรมชาติ ซึ่งกำลังจะหมดไปในอนาคต ตัวอย่างพลังงานทดแทนที่สำคัญและมีการนำมาใช้กันอย่างแพร่หลาย ได้แก่ พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานน้ำ พลังงานลม พลังงานชีวมวล พลังงานความร้อนใต้พิภพ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นแหล่งพลังงานที่มีศักยภาพสูง สามารถแก้ไขปัญหาการขาดแคลนพลังงาน และช่วยลดปัญหามลพิษได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่อย่างไรก็ตาม พลังงานทดแทนนั้นไม่ใช่พลังงานที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แต่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในอัตราที่ต่ำกว่า เมื่อเทียบกับเชื้อเพลิงฟอสซิลค่ะ
การผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายและลดปัญหามลพิษและสิ่งแวดล้อมของโลก รวมทั้งช่วยประหยัดพลังงานจากแหล่งอื่นๆ ลดการพึ่งพาพลังงานนำเข้าจากต่างประเทศ ดังนั้น พลังงานทดแทนจึงเป็นพลังงานที่สามารถนำกลับมาใช้ แทนพลังงานแบบเดิมได้อย่างไม่จำกัด สามารถหาได้จากธรรมชาติและสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เพื่อลดปัญหาการขาดแคลนพลังงาน
พลังงานทดแทนสามารถแบ่งตามแหล่งที่มาได้เป็นสองประเภท คือ พลังงานทดแทนจากแหล่งที่ใช้แล้วหมดไป อาจเรียกว่าพลังงานสิ้นเปลือง ได้แก่ ถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติ นิวเคลียร์ หินน้ำมัน และทรายน้ำมัน เป็นต้น และพลังงานทดแทนที่ไม่มีวันหมดหรือนำมาหมุนเวียนใช้ใหม่ได้ เป็นแหล่งพลังงานที่ใช้แล้วสามารถหมุนเวียนมาใช้ได้อีก เรียกว่าพลังงานหมุนเวียน ได้แก่ แสงอาทิตย์ ลม ชีวมวล น้ำ และไฮโดรเจน เป็นต้น
พลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานทดแทนชนิดหนึ่งที่สามารถผลิตได้จากการแผ่รังสีของดวงอาทิตย์ที่อยู่ในรูปของแสงแดด ซึ่งให้ทั้งพลังงานแสงและพลังงานความร้อน พลังงานแสงอาทิตย์ถือเป็นพลังงานหมุนเวียนที่สะอาด ไม่ก่อให้เกิดมลพิษ หรือส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และยังเป็นแหล่งพลังงานที่มีศักยภาพสูงไม่มีวันหมด จำแนกออกเป็น2รูปแบบคือ การใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า และการใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อผลิตความร้อนค่ะ คือพลังงานที่อยู่ใต้ดินหรือบริเวณแกนกลางของโลก ซึ่งมีอุณหภูมิสูงถึง 5,000 องศาเซลเซียส โดยพลังงานความร้อนใต้พิภพนั้นเกิดจากการที่น้ำไหลซึมเข้าไปอยู่ตามชั้นหินที่อุ้มน้ำ ส่วนความร้อนใต้ผิวโลกจะทำให้น้ำระเหยกลายเป็นไอ แต่ไอน้ำบางส่วนนั้นไม่สามารถเล็ดลอดออกมาได้ จึงทำให้มีไอน้ำบางส่วนถูกกักเก็บไว้ใต้ชั้นหิน ซึ่งเราสามารถนำพลังงานความร้อนใต้พิภพนั้นมาใช้ประโยชน์ได้ด้วยการเจาะหลุมลึกใต้ดินเพื่อนำเอาไอน้ำแรงดันสูงไปหมุนกังหันและให้พลังงานสู่เครื่องกำเนิดกระแสไฟฟ้า
คือพลังงานที่ได้จากสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งเหลือใช้จากภาคการเกษตรกรรม เช่น ต้นไม้ ฟางข้าว ชานอ้อย กากมันสำปะหลัง ซังข้าวโพด จนไปถึงขยะและมูลสัตว์ ซึ่งวัสดุเหล่านี้สามารถนำไปผ่านกระบวนการทำให้เกิดพลังงานในสองรูปแบบ คือ กระบวนการใช้ความร้อนเพื่อแปรเปลี่ยนให้อยู่ในสภาพแท่ง และเพื่อนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิง กระบวนการทางชีวภาพ ซึ่งเป็นกระบวนการนำของเสียนำมาหมักในสภาพไร้ออกซิเจน เพื่อทำให้เกิดการย่อยสลาย ช่วยลดปริมาณขยะและขยะชีวภาพที่เกิดขึ้นในครัวเรือนหรืออุตสาหกรรม
พลังงานทดแทนที่ได้จากธรรมชาติ ซึ่งเกิดขึ้นจากความแตกต่างของอุณหภูมิ การหมุนของโลก แรงกดดันจากชั้นบรรยากาศ ปัจจุบันพลังงานลมมีความสำคัญมากขึ้น เนื่องจากสามารถนำไปประยุกต์ใช้เป็นพลังงานอื่น ๆ ได้หลากหลาย พลังงานน้ำขึ้นน้ำลง พลังงานน้ำตก รวมไปถึงกระแสไฟฟ้าโดยใช้เทคโนโลยีของกังหันลม ซึ่งเป็นเครื่องจักรที่มีลักษณะเป็นใบพัดรับแรงเคลื่อนที่ของลม และเปลี่ยนพลังงานจลน์จากการเคลื่อนที่ของลมให้กลายเป็นพลังงานกลในการหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เพื่อเปลี่ยนพลังงานลมเป็นพลังงานไฟฟ้า และนำไปใช้ประโยชน์ เช่น เพื่อการสูบน้ำ การบดหรือสีเมล็ดพืช หรือกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้า
พลังงานทดแทนที่ได้มาจากแหล่งธรรมชาติ สามารถนำมาใช้งานได้หลากหลาย ในปัจจุบันนิยมนำมาแปรรูปเป็นพลังงานไฟฟ้า ที่อาศัยหลักการเคลื่อนที่ของน้ำในรูปแบบของเขื่อน เพื่อสะสมกำลังในการสร้างพลังงานศักย์ โดยจะมีการผันน้ำเข้าสู่กังหันน้ำ เพื่อให้พลังงานน้ำดันใบพัดกังหันหมุนเพลาที่เชื่อมต่อกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า และเกิดเป็นพลังงานไฟฟ้า และหากใช้กับเครื่องกลพลังน้ำก็จะทำให้สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้รวดเร็ว และควบคุมปริมาณการผลิตพลังงานได้ตามที่ต้องการ ที่สำคัญเครื่องกลพลังน้ำจะมีความสึกหรอน้อยกว่าอุปกรณ์ประเภทอื่น ๆ จึงทำให้มีอายุการใช้งานนานตามไปด้วย